แล้วยันหมดแล้วเนี่ย
อืมฉันละหมั่นไส้แกจริงๆเลย
นี่งั้นหนูก็เร็วอยู่แล้วค่ะ วู้ วู้ อะไรเนี่ย
โอ้ คุณแม่คะ ขอวันกรี๊ดดังๆสักทีหนึ่งได้ไหมคะ
เอาเลยลูก
สวยค่ะ สวยมาก สวยที่สุดเลยค่ะ คุณแม่คะ เนี่ยมันมันคงจะแพงมากเลยนะคะ วันอยากกรี๊ดดังๆสักสิบครั้งติดติดกัน คุณทยาเนี่ยน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ
แม่บอกแล้วไงว่าเขาต้องเห็นลูกสำคัญกว่าใครๆ
สวยจังเลยค่ะ คุณทยา พ่อเทพบุตรของวัน ยอดดวงใจของวัน วันรักคุณจริงๆค่ะ
นี่ลูก ไปโทรศัพท์ขอบคุณเขาสักหน่อยสิจ๊ะ
จริงสินะคะคุณแม่ ป่านเนี้ยคุณทยาคงนั่งยิ้มกลิ่มรอรับโทรศัพท์จากวันแล้วล่ะค่ะ ไปใจเลยนะคะ แต่เอ๊ะคุณแม่คะ มันยังไม่สะใจวันแล้วค่ะ เพราะว่าความสมหวังของวัน มันจะต้องควบคู่ไปกับความผิดหวังของนางอิน วันจะขึ้นไปโทรศัพท์ข้างบนค่ะ ให้มันได้ยิน มันจะได้รู้ไปเลยไงคะ ว่าความจริงมันเป็นยังไง วันไปนะคะคุณแม่
ไปเลยจ้ะ
สะใจวันจริงๆเลยค่ะ
หัวเราะอะไร
มันสะใจจริงๆเลยค่ะ สวัสดีนะคะ
มาได้จังหวะพอดีเลยอินทุออนเธอรู้ไหมว่าฉันกำลังจะไปไหน
ไปซ่วมมั้ง
ฉันกำลังจะไปโทรศัพท์ โทรหาใครรู้หรือเปล่า
คงเดายากอ่ะ เพราะคนอย่างเธอไม่ค่อยมีใครที่อยากจะคบเท่าไหร่อ่ะ
นี่ เธออยากจะพูดพล่ามยังไงก็พูดไปเถอะนะเพราะฉันเนี่ยไม่ถือสาหรอกอยาก แต่ฉันจะบอกให้ก็ได้ ฉันจะโทรศัพท์ไปหาคุณทยา โทรไปขอบคุณคุณทยาซะหน่อยเพราะว่าเขาส่งของขวัญมาให้ฉัน
น่าตื่นเต้นจังเลยนะ
อืม แล้วถ้าหากว่าเธอรู้นะว่าในของขวัญเนี่ยเป็นอะไรนะแล้วจะหนาว โคมไฟจ้ะนี่นะฉันว่าคุณทยาเนี่ยก็คงกะให้ฉันไว้ใช้ในห้องนอนฉันจะได้เปิดปิดเปิดปิดทุกวัน แทนความคิดถึงกันยังไงล่ะ
เธอแน่ใจเหรอว่าคุณทยาเขาให้เธอ
ของมันก็แน่อยู่แล้วไม่งั้นก็จะส่งมาที่นี่ทำไม
อืม ขอโทษนะ เธอน่าจะตรวจดูในบิลรับของนะว่าเขาระบุหรือเปล่าว่าชื่อคนรับของเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่
ฉันว่านะไม่จำเป็นจะต้องดูหรอกเพราะว่าของมันก็รู้ๆกันอยู่แหละ
อืม อย่าแน่ใจเกินไปนะสิริวัล ระวังจะหน้าแตกง่ายๆนะ
เป็นไงคะ มันสวยมากใช่ไหมคะคุณอิน
อ๋อสวยมากค่ะ เนี่ยมีไม่กี่ชิ้นในเมืองไทยนะคะเนี่ย พี่กิ่งแก้วพี่กิ่งแก้ว
คะ คะ อะไรคะคุณอิน
เดี๋ยวช่วยยกโคมไฟนี้ขึ้นไปไว้บนห้องอินนะ
ค่ะได้ค่ะ
นี่เธอจะบ้าเหรอนี่มันของของฉันนะ
อ้าว
หัดมีน้ำใจเป็นนักกีฬาหน่อยสิคะคุณอิน
อืมพวกคุณก็หัดดูตามม้าตาเรือซะบ้างนะ บิลส่งของอยู่ไหนอะ
ก็คนส่งของเขาเอากลับไปแล้วค่ะ แต่คุณทยาเป็นคนซื้อของนี่แน่นอน
ถูกค่ะ คุณทยาเป็นคนจ่ายสตังค์ แต่คนรับของก็คือฉัน เมื่อวานเนี่ยฉันไปเดินเล่นกับคุณทยาแล้วก็ไปร้านเฟอร์นิเจอร์กัน ฉันชอบโคมไฟนี้มากเขาก็เลยซื้อให้ฉัน
ไม่จริง
ถ้าไม่จริงก็โทรศัพท์ไปหาคุณทยาสิถามเขาว่าจริงไหม แล้วอย่าไปขอบคุณเขาล่ะเดี๋ยวจะหน้าแตกซ้ำสอง พี่เดี๋ยวยกขึ้นไปไว้ที่ห้องด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อย่านะ
อุ๊ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ คุณอินครับไปจัดการโทรก่อนค่ะเดี๋ยวสองแม่ลูกนั้นชิงสาย
มือฉันดีแล้วพี่กิ่งแก้ว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาเบอร์ให้นะคะไอ้เบอร์
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวนะ
โอ้โห อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลขอสายคุณทยาค่ะ
กำลังพูดครับ
หวังว่าคงไม่ได้โทรมารบกวนแต่เช้านะคะเผอิญเมื่อกี้นี้เอ่ออินได้รับของเรียบร้อยแล้วค่ะยิ่งดูยิ่งชอบขอบคุณอีกสักครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณอินชอบผมก็ ดีใจแล้วฮะ
เอ่อ อินอยากจะตอบแทนอะไรคุณบ้างอะคะเออ เออมาดินเนอร์กับอินได้ไหมคะ
ได้เลยครับค่ำนี้ผมว่างพอดีเลย โหนี่ผม กะว่าอยากจะเจอคุณอินอยู่แล้วนะไม่คิดว่าใจตรงกันด้วย
สงสัยเราจะรสนิยมเดียวกันนะคะ งั้นพบกันเย็นนี้หกโมงนะคะ สวัสดีค่ะ
อุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวสิคะ อะไรล่ะถ่วงเวลาคุยให้นานๆหน่อยถ่วงคุยอีกคุยอีก
แค่นี้ก็เกินพอแล้วพี่กิ่งแก้ว
ไม่รู้ใช้สายอะไรกันนักหนาคุณทยาเนี่ย ไม่รู้คุยกับใครก็ไม่ทราบ
เขาอาจจะติดว่าซื้อโคมไฟนางอินทุออนหรือเปล่า ถ้าไม่จริงนะ แม่จะเล่นงานมันเอง
แล้วถ้าจริงล่ะคะ
นางตัน แค่นี้ปากเสียจริงๆเลยนะ
เนี่ยเสื้อผ้าเก่าๆของคุณแม่ทั้งนั้นเลยค่ะคุณหนูท่านใส่ไม่กี่หนเราก็เก็บเข้าตู้ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังดีๆหมดทุกตัวเลยแล้วท่านก็รักทุกตัวได้นะคะเนี่ยท่านดูแลอย่างดีด้วยตัวเองด้วยนะคะ
แล้วท่านนะคะเวลาแต่งขึ้นมานี่เปรี้ยวที่สุดเลยล่ะค่ะเวลาออกงานนะท่านเด่นที่สุดในงานสังคมเลยล่ะ
ใช่ นี่อินจำได้นะอย่างชุดขาวเนี่ยอินจำได้ว่าคุณแม่ใส่ไปงานเลี้ยงรับรองใครก็ไม่รู้ที่ทำเนียบ แล้วชุดนี้สีเหลือง
สีเหลือง
ลูกไม้ใส่ไปงานแต่งงานคุณแม่สวยที่สุดเลย
โอ้แต่สีสวยจังเลยค่ะ
อันนี้แหละค่ะสี
อ๋อสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อันนี้คุณแม่ใส่ไปงานบอลจ้ะ อืมตอนนั้นนะเวลาคุณแม่แต่งตัวนะอินชอบมานั่งดูคุณแม่แต่งตัวคุณแม่สวยที่สุดเลย แต่น่าเสียดายนะหลังๆเนี่ยคุณแม่ไม่ได้ออกงานกับคุณพ่อเลย เพราะ
เพราะว่าสุขภาพท่านแย่จริงๆค่ะคุณหนู
แต่คืนเนี้ย อินจะใส่ชุดของคุณแม่จ้ะ
อ๋อค่ะ
อาจจะทำให้ใครบางคนขนลุกขนชันขึ้นมาเพราะความผิดของตัวเองบ้างก็ได้
สวยค่ะ